ครับวันนี้ก็พามาชมกับเยียหนุ่มนะฮะนี่ ตำหนิก็ หงอนครับ หงอนขาดนิดนึงนะฮะ เห็นเจ้าของบอกว่าเสียงดีครับขันตัดนะฮะ ไซส์ก็น่าจะประมาณสี่ขีดนิดๆนะครับไม่ถึงห้านะ ในกล้องนี่อาจจะดู อวบอิ่มนะครับ ไก่ก็อาจจะดูไม่สวยมากครับเพราะว่าไก่มันปล่อยนะฮะไม่ได้ขังกรง แล้วก็จับเช็ดน้ำนะครับก็คือ นี่คือสภาพไก่ปล่อยนะก็จะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าไก่มันเยอะนะฮะต้องทำใจนะครับ ส่วนสีก็อาจจะดูมองๆครับเนี่ยถ้าให้กินยาถ่ายไป ก็ยาบำรุงนะก็ขนเงานะ ก็สู้ไก่แล้วนะครับเนี่ย
คนละใส่เลย
ตอนนี้กี่ปีแล้วครับไก่ ถึงปียังครับ เจ้าของ
ตัวไหน
ตัวนี้แล้วครับ
ดูเหมือนกัน
ดูจากลักษณะตอก็น่าจะ น่าจะเกือบปีแล้วฮะนี่ ก็น่าจะตั้งแต่ ก่อนโนอึนนั่นแหละครับไก่รุ่นนี้ สู้ไก่แล้วนะครับ มีพอดีมีตัว ไล่ตัวเมียครับก็กระโดดตามนะครับ นี่ให้ดูครับนี่ไกลๆเลยนะครับสวยๆครับนี่ทรงมินินะฮะ ดูเลาะครับ <laughs> คนละไซส์นะครับคนละไซส์ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับนี่โดนไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหมโอ้โหศึกชิงนางครับ นี่โอ้โห ศึกชิงนางครับได้ไหม ปรากฏว่าไม่ได้กันทั้งหมดนะครับนี่โอ้ ตัวเล็กกว่าเขาครับเมื่อกี้เกือบได้ฮะเกือบแล้วครับ เกือบแล้วนะครับตัวนี้ ให้ดูขนาดไซส์ครับ เทียบกับตัวขวานะครับคนละรุ่นนะครับนี่ ตัวขวาก็น่าจะ แปดขีดได้เก้าขีดได้นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ หงอนร่องรอยก็จะมีแต่การทะเลาะวิวาทนะครับนี่ เพราะว่าไก่ช่วงนี้ก็เป็นไก่รุ่นนะครับไก่ กำลังขึ้นครับ
ตัวเมียไม่ค่อยมีหลายแต่ตัวผู้
เจ้าของบอกตัวเมียไม่ค่อยมีครับ ตัวผู้เยอะครับ อ่าเดี๋ยววันหลังจะเอาคลิป อ่า เบี้ยมาให้ดูนะครับเยียเบี้ย เจ้าของบอกแม่เยียนะฮะเยียเบี้ยไม่รู้จะ เป็นเยียหรือเปล่านะครับ นี่อันนี้เจ้าของนะครับ ลีลาครับ นี่ นี่เจ้าของนะครับคนนี้ผม เป็นเพื่อนนะฮะ โอ้โหฟังเสียงครับนี่ เสียงอาจจะเล็กๆนะครับแต่ว่า น่าจะพัฒนาต่อได้นะครับ ก็เอาไปเลี้ยงเป็นไก่สวยงามได้นะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะฮะ ซึ่งเยียก็รู้กันอยู่แล้วไม่เหมาะกับการไปเป็นไก่ต่อนะครับเพราะว่า ด้วยหลายๆประการ นี่นะฮะถ้าเอาไปฟังเสียงเล่นๆก็โอเคนะครับ ลักษณะสวยครับนี่เล็กๆกระทัดรัดครับนี่ สวยไหมฮะนี่สวยนะครับนี่ตำหนิคืออ่าบอกตำหนิครับคือหงอนนะฮะข้างหลัง หงอนก็ขาดตั้งแต่เล็กครับก็จะเชิดๆหน่อยนะครับ นี่ดูลีลาครับ นี่ ว่าจะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูครับนี่เลาะเลาะกับตัวใหญ่นะครับ ไม่จับถอนขนตอนออก จับถอนขนที่มันแทงออกอ่ะ นี่ ตัวนี้ผมมองอยู่นะครับนี่ ก็เอาไปทำพ่อพันธุ์ครับพอดีตอนนี้ไก่ ในสำนักไม่มีเลยนะครับผมก็มาหาตบของเพื่อนนี่แหละครับ เลี้ยงไงก็เกิดครับไก่บ้านนี้ เพราะว่าหนึ่งมีคอกหมูครับสองมีโรงสีครับ ปลายข้าวเศษข้าวอะไรก็ จะเป็นอาหาร อันโอชะของไก่พวกนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์การรอดก็มีครับเพราะว่า ความแข็งแรงแล้วก็ อาหารก็ทั่วถึงครับ แต่ว่าโรคมานี่ก็ต้องดูแลกันหน่อยนะฮะ นี่อีกสักดอกครับ อ่ะอีกสักดอกไงอ้าวโชว์หน่อย อยากให้โชว์อีกสักดอกนะฮะมาสักดอก เอาเร็ว เอา เร็ว เร็ว เอา ก็สวยดีนะครับนี่ให้ดูครับให้ดูทรง ด้านข้างครับสวยไหมฮะ เล็กๆนะครับนี่ เจ็บแจ๋วครับ เอาเร็วสักดอกสักดอกเร็ว เร็ว เร็ว สักดอกเร็ว เร็ว ไก่ก็ไม่เพลิดนะครับก็ไก่ก็เชื่องในระดับหนึ่งนะ นี่ อายกล้องนะครับถ้าจะขันนี่ก็ต้องจะหลบมุมกล้องนิดนึงนะ ไปแล้วครับไปแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ โอ้ครับแย่งกันทับครับ นี่แหละครับสาเหตุของ สาเหตุของอ่า หู อ่าด่างหมดนะครับเพราะสิ่งนี้แหละครับ แย่งหญิงกันครับ นี่ มีลิงกับเจ้าของนะครับนี่ดูครับดูครับ นี่ฮะให้ดูหน้าชัดๆครับสวยๆครับ นี่ตำหนิที่หงอนนิดนึงนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ